โอ้ยว่ะ เอาจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเอาเองเด้อ นะครับ ไข่ต้ม โอ้ น้ำลายแตกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็ได้เป็นไข่ต้มราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองนะครับ ได้ห้าใบแล้วล่ะ มีบักแตงมาแกล้ม บรรยากาศก็ครึ้มๆ คือฝนสิตก มาครับ ราดเลยครับ ย้านฝนตกเนาะ โอ้ยว่ะ เอาจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเอาเองเด้อ นะครับ ไข่ต้ม โอ้ น้ำลายแตกนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับ ทุกๆคนนะครับ อยากไข่ต้มราดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แล้วก็ไปแซ่บเลยครับ คักแน่อีหลีครับ ไปครับ จิ้มซีฟู้ด
Low battery. Please charge.
ฝนก็คือจั่งสิตกนี่ครับ เผ็ดหวานๆ จักหน่อยครับ จิ้มซีฟู้ดเนาะ
Low battery. Please charge.
แทนข้าวแลงเลย โอ้ยว่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ครับ
Low battery. Please charge.
ไข่แดงอะผมก็บ่ค่อยมักปานใดครับเพราะว่ามันกินแค้นมันบ่คือไข่ขาวเนาะ
Low battery. Please charge.
ครับเมนูไข่ต้มราดพริกมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองนะครับมื้อนี้กับบักแตงกรอบๆนะครับผมก็กินเบิดไป4หน่วยอิ่มแฮงครับ ว่าก็เพิ่งกินข้าวหว่างบ่าย 3นี่นะครับ ข้าวเที่ยงแต่ว่ากินเลทตลอดนะครับ <laughs> สำหรับพ่อพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงๆรวยๆครับ ถ้าคลิปนี้ผมกินเลอะเทอะเปื้อเปื้อนกินเล่นกินฟ้าก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องทาง TikTok
Low battery. Please charge.
Instagram นะครับระยะภาษาอังกฤษแล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมนะครับระยะภาษาอังกฤษเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆผมได้พยายามพัฒนาปรับปรุงเฮ็ดให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผมนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ